รีบซื้อกันเลยนะคะที่ดินเปล่านะคะทำเลดีเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สองงาน ยี่สิบ ตารางวานะคะอยู่ใกล้ชุมชนขนาดใหญ่นะคะตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะขายแค่ไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะหาได้ยากนะคะในเมืองโบราณอู่ทองขายยกแปลงนะคะโฉนดครุฑแดงเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซาร่านะคะก็อยู่ตำบลดอนคานะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็มีพื้นที่สวยๆนะคะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับผู้จัดสรรที่ดิน แปลงนี้นะคะเหมาะมากๆเพราะว่าด้านหลังติดภูเขาเลยนะคะ วิวเขาชัดๆเลย ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะก็เป็นถนนลาดยางนะคะถนนลาดยางที่อยู่ด้านหน้านะคะก็สามารถที่จะไปวัดเขาดีสลักได้ค่ะแปลงที่ดินนะคะอยู่ใกล้เขตชุมชนนะคะถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินกว้างเจ็ดเมตรนะคะจากถนนใหญ่ ถึงแปลงที่ดินนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเหมาะสำหรับเป็นพื้นที่อยู่อาศัย เป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะคะหรือสำหรับผู้จัดสรรที่ดินนะคะที่แปลงนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะสำหรับนำมาจัดสรรที่ดินแบ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะคะภายในแปลงที่ดินนะคะก็มีบ่อน้ำที่ขุดไว้แล้วนะคะซึ่งสามารถที่จะใช้ในการเกษตรได้นะคะก็ขุดไว้นะคะประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะสามารถดูจากภาพมุมสูงได้นะคะที่แปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินเปล่านะคะเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สองงาน ยี่สิบ ตารางวานะคะตั้งอยู่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะพร้อมโอนเลยนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวซาร่าจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะสามารถโทรติดต่อเจ้าของได้เลยที่แปลงนี้นะคะขายยกแปลงนะคะราคาขายไร่ละ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะเมืองอู่ทองนะคะถูกยกระดับแล้วก็พัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะล่าสุดนะคะประกาศตัวว่ามีสกายวอล์กหรือว่าเป็นหน้าผาที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งอยู่ที่วัดเขาทำเทียมมีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่สวยงามนะคะถ้าเกิดว่าใครแวะมาดูที่ดินนะคะก็สามารถที่จะแวะไปเยี่ยมไปชมไปสักการะกันได้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะคะรอยพระพุทธบาทวัดเขาดีสลักนะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินแค่ ห้าจุดหก กิโลเมตรนะคะอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะห่างจากแปลงที่ดินแค่ เก้าจุ จุดสี่ กิโลเมตรนะคะ วัดเขาทำเทียมนะคะก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะวนอุทยานพุม่วงนะคะซึ่งตั้งอยู่ตำบลจระเข้ สามพัน ก็ห่างแค่ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะคะแทบจะไม่ต้องถมเลยนะคะสามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยหรือว่าสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากทำที่ดินแบ่งล็อกขายนะคะก็เหมาะมากๆเพราะว่ามีการปักหมุดไว้แล้วนะคะล็อกละหนึ่งไร่สองงานนะคะสามารถที่จะมาดำเนินกิจการต่อได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากซื้อที่ดินสวยๆไว้ทำโคกหนองนาทำพื้นที่การเกษตรนะคะที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะมากๆนะคะเพราะว่าท้ายแปลงที่ดินมีการขุดบ่อไว้ให้แล้วนะคะเป็นพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะมีการขุดบ่อไว้แล้วค่ะสำหรับถนนสาธารณะนะคะหน้าแปลงที่ดิน ก็กว้างเจ็ดเมตรนะคะแล้วก็ที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ห่างจากลาดยางนะคะแค่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรเท่านั้นเองทางเข้าแปลงที่ดินนะคะทางหลวงที่สลายืนตรงนี้นะคะถนนตรงนี้ก็คือทางหลวงชนบทสุพรรณบุรีนะคะหรือว่าเส้นสามศูนย์หนึ่งเก้าค่ะมาจากกรุงเทพที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆสถานีอนามัยโปร่งพานอินนะคะแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงหรือว่าสถานที่เที่ยวของที่ดินแปลงนี้นะคะถ้าเกิดมาสามารถแวะชมแวะเช็คอินแล้วก็แวะเที่ยวกันต่อได้ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้ๆสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะสุพรรณบุรีนะคะแค่ประมาณสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะวัดเขาพระศรีสันเพชรชยารามนะคะก็อยู่ใกล้ๆนะคะแค่ประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะวัดวิปัสสนาดงเย็นนะคะก็อยู่ใกล้ๆนะคะแค่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรค่ะ โรงพยาบาลธนบุรีอู่ทองนะคะก็อยู่ใกล้ๆนะคะแค่ประมาณแปดกิโลเมตรเท่านั้นค่ะตลาดเทศบาลอู่ทองนะคะก็อยู่ใกล้ๆนะคะแค่เก้ากิโลเมตรค่ะบาลอู่ทองนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่เจ็ดกิโลเมตรเองโรงเรียนอู่ทองศึกษาลัยนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินนะคะแค่ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะถนนลาดยางก็มีแล้วนะคะหรือพี่จะเลือกเขาก็ได้นะคะสำหรับที่นี่นะคะก็เป็นวิวภูเขาเลยนะคะพื้นที่ตรงนี้เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่จะซื้อที่ดินไว้เก็งกำไรนะคะหรือ ท่านไหนที่มองหาที่ดินที่จะทำเกษตรนะคะก็เหมาะนะคะสำหรับคนไหน ที่กำลังมองหาพื้นที่นะคะที่จะทำบ้านทำสวนหรือว่าทำที่พักยามเกษียณนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่นะคะ สิบสาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบ ตารางวานะคะ อยู่ใกล้ๆลาดยางนะคะ แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ และติดถนนสาธารณะนะคะที่เข้าไปในแปลงที่ดินนะคะ กว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรเลยทีเดียวค่ะ